ต่อมามาสู่หัวข้อที่สองนะครับเร็วมากนะครับหัวข้อที่สองคือเรื่องของโมลเห็นปะโมลเราเคยพูดเรื่องของโมลแล้วถูกต้องไหมอ้าวโมลคืออะไรครับน้อง โดยทั่วไปเนี่ยพี่บอกแล้วว่าโมลนะพี่จะไปเทียบกับคำว่าอะไร พี่จะเปรียบเทียบกับคำว่า โหลเว้ยมองไม่เห็น โมลเนี่ยพี่จะไปเปรียบเทียบกับคำว่าครับคำว่าโหลถูกต้องปะโมกับโหลคล้ายๆกันเป็นลักษณะนามแทนจำนวน ของสารถูกต้องไหมเออ เช่นพี่บอกว่าอะไรครับไข่ไก่หนึ่งโหลเนี่ยพี่หมายถึงไข่ไก่เท่าไหร่ ไข่ไก่สิบสอง สิบสองฟองถูกต้องปะ หรือปากกาสิบสองโหลแสดงว่าพี่มีปากกากี่กี่ด้าม ยี่สิบสี่ด้ามถูกปะก็คือรับก็คือสองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ด้ามถูกปะ เออ เนี่ยครับน้อง โมก็คล้ายๆกันเห็นปะโมเนี่ยเป็นคำที่เป็น คำที่มีลักษณะนามคล้ายๆกับว่าโหลคือโหลอ่ะใช้แทนของสิบสองสิ่ง แต่โมเนี่ยพิเศษหน่อยโมไม่ใช่ใช้แทนของสิบสองสิ่งนะครับน้อง มันใช้แทนของจำนวนเท่าไหร่ครับมหาศาล มหาศาลในที่นี้คือเท่าไหร่ครับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามสิ่งครับน้อง โมเนี่ยคือแทน ของ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม สิ่ง เยอะมาก ไก่กี่ล้านล้านนะครับน้องพี่ไม่รู้ว่ากี่ล้านล้านเหมือนกันนะครับคือมันเป็นล้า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 น ล้านล้านสิ่งเลย เห็นปะคือเป็นของมหาศาลมากเลยครับน้องเรียกว่าสารหนึ่งโมล เห็นปะ เออเห็นไหมก็คือครับ โมกับโหลคล้ายกันแค่โมเนี่ย เราเคยพูดไปแล้วว่าโมเนี่ยมัน ทำไมครับ มันเยอะกว่าโหลเยอะมากโหลเนี่ยแค่ของสิบสองสิ่งแต่โมคือ ของจำนวน หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามสิ่งเลย เห็นปะ ซึ่งการใช้งานอ่ะก็เหมือนเหมือนกันเช่นสมมุติว่าพี่บอกมีมีไข่ไก่ หนึ่งโหล แล้วพี่มีไข่ไก่กี่ฟองครับ สิบสองฟองถูกปะถ้าพี่บอกพี่มีไข่ไก่สองโหลล่ะ แล้วพี่มีไข่ไก่เท่าไหร่ สองคูณสิบสองคือ เท่าไหร่ครับ สองคูณสิบสองคือยี่สิบสี่ถูกปะก็คือยี่สิบสี่ฟอง แล้วถ้าพี่เปลี่ยนใหม่พี่มีไข่ไก่หนึ่งโมล่ะ อ่าเปลี่ยนใหม่เป็นไข่ไก่หนึ่งโมแสดงว่าพี่มีไข่ไก่เท่าไหร่ครับ ก็คือหนึ่งคูณหกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามฟองนั่นเองเห็นไหม โหลเนี่ยมันจะใช้คำว่าแทนคำ เอาใหม่โมเนี่ยมันคล้ายคำว่าโหลโมกับโหลโมกับโหลโมกับโหลน่ะคล้ายๆกันหนึ่งโหลคือแทนของสองสิ่งแต่หนึ่งโมคือแทนของเท่าไหร่ครับหกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามเห็นปะ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เชิงตัวเลขเฉยๆเห็นไหมคือแต่จริงๆมันใช้เหมือนกันเลยโมกับโหลน่ะ โหลนะโมกับโหลใช้ เหมือนกันแค่ตัวเลขต่างกันใช่ไหมเออ ซึ่ง โมเนี่ยครับน้องใช้แทนของ จำนวน หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามสิ่ง ทำไมมันต้องใช้ของแทนเยอะล่ะครับน้อง อ่ะ คือโหลเนี่ยมันคือใช้เรียกของจำนวนเยอะๆให้มันดูน้อยลงถูกต้องไหม โมเหมือนกันใช้เรียกของเยอะๆให้ดูน้อยลงอ่ะน้องคิดสภาพสิ น้องดูนะรูปทางขวาเนี่ยครับน้องที่น้องเห็นเนี่ยครับน้องมันคือผงถ่านถูกไหม ผงถ่านก็ประกอบด้วยอะตอมของคาร์บอนต้องนะครับน้องแน่นอนว่าอะตอมน่ะมันเล็กถูกต้องไหมอะตอมมันเล็กมากครับน้องแสดงว่าอะไรครับ อะตอมเนี่ย มันเล็กมากมันก็ทำไมครับ แสดงว่าของถ้าน้องเอา เอาสมมติเอาผงถ่านอะใน ใส่ในเนี่ยในกระจกนาฬิกาน่ะ น้องจะสังเกตเห็นว่า น้องเอามา เพราะเนี่ยครับน้องน้องก็จะรู้แล้วว่าน้องประกอบด้วยอะตอมน่ะหลายหลายล้านตัวมากเลยครับน้อง หลายหลายล้านตัวมากครับน้องมันหลายล้านตัวน้องที่น้องเอามาซึ่งน้องจะพูดไหวไหมถ้าเกิดว่าอ๋อพี่คะหนูเอา คาร์บอนมาจำนวนหกสิบล้าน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 อะตอมครับพี่ เป็นไปไม่ได้ถูกไหมหนูจะพูดอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับน้องคือ มันดูเยอะไปมันดูเป็นตัวเลขที่หืมมันไม่สะดวกการพูดเลยอ่ะ งั้นเปลี่ยนใหม่ไหม อ่างั้นเปลี่ยนใหม่ พี่คะหนูเอาคาร์บอนมาจำนวนหนึ่งโมลครับพี่ อ่ะพี่รู้เลยแสดงว่าน้องเอาคาร์บอนมาหกจุดสองคูณสิบกำลังยี่สิบสามอะตอมพี่รู้ทันที เห็นปะ หนึ่งโมลน่ะคือแทนของจำนวนหกจุดสองคูณสิบกำลังยี่สิบสามสิ่ง เห็นไหม ก็เนี่ยครับน้องถ้าน้องบอกว่าน้องเอาคาร์บอนมาหนึ่งโมลพี่ก็รู้แล้วว่าน้องเอาคาร์บอนมา หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามหน่วยน่าจะเป็นอะตอมเห็นไหมเพราะน้องบอกคาร์บอนเห็นปะ แทนจำนวน อะตอมจำนวน หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามสิ่งเห็นไหม อ่ะหรือว่า น้องบอกพี่มาว่าน้องเอาซัลเฟอร์มา พี่คะหนูเอาซัลเฟอร์มาหกสิบล้าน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 สิ่งครับพี่ล้านล้านอะตอมครับพี่ อ่ะ น้องบอกว่าน้องเอาคาร์บอนจำนวนหก สิบล้าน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 อะตอมครับพี่ ซึ่งทำไม มัน ไม่สะดวกปากมันไม่โอเคต้องไหมงั้นน้องพูดใหม่ว่าน้องเอา ซัลเฟอร์มาเหรอครับ เอาซัลเฟอร์มาหนึ่งโมลพี่รู้เลยพี่ก็เข้าใจเลยเห็นไหมมันดูง่ายกว่าใช่ปะเพราะไงอะน้องเอาอะตอมคาร์บอนมาน้องหยิบอะตอมคาร์บอนมายังไงต้องเป็นล้านตัวอยู่แล้ว น้องจะมาพูดล้าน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 ตัวไหมคงไม่ถูกไหมน้องก็พูดเลยว่าเอามากี่โมลง่ายกว่าใช่ปะแทนเทียนว่าอ๋อพี่หนูเอาไข่มาร้อยสี่สิบสี่ฟองโอ้ดูเยอะถูกไหมงั้นพี่พูดใหม่ พี่เอาไข่ไก่มาเท่าไหร่ครับ สิบสองโหล โอ้ยดูน้อยเลยเห็นไหมดูเข้าใจง่ายดีเห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยครับน้องโมมันก็คล้ายๆคำว่าโหลนั่นเอง โอเคปะ หลังจากน้องเข้าใจคำว่าโมแล้วเนี่ยครับน้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าใจ step ต่อไปกัน โมเนี่ยครับน้อง เราแทนของจำนวน หกจุดศูนย์สอง สิบคูณสิบกำลังยี่สิบสาม สิ่งถูกไหมไอ้คำว่าสิ่งตรงนี้ครับน้อง มันแล้วแต่ว่าน้องจะกำหนดเป็นอะไร มันอาจจะเป็นอะตอมก็ได้เห็นปะอาจจะเป็นไอออนก็ได้ หรืออาจจะเป็น โมเลกุลก็ได้ มันแล้วแต่สถานการณ์ เช่น ถ้าพี่บอกคาร์บอนหนึ่งโมลน่ะ พี่ น่าจะหมายความว่าพี่มีคาร์บอน หนึ่ง คาร์บอนในหน่วยอะตอมเห็นปะพี่มีคาร์บอนหนึ่งโมลแสดงว่าพี่มีคาร์บอน หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามอะตอม แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าพี่บอกว่าพี่มี น้ำหนึ่งโมลล่ะ ถ้าพี่มีน้ำหนึ่งโมลพี่พี่จะต้องการสื่อความว่าอะไรครับ พี่มีน้ำ หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลอ่าเห็นไหมมันแล้วแต่ครับน้องว่าสิ่งของน้องเนี่ยจะหน่วยเป็นอะตอมเป็นไอออนหรือเป็นโมเลกุลน่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวตั้งต้นว่าน้องถามถึงอะไร พูดถึงอะไรเห็นไหมถ้าน้องพูดถึงคาร์บอนแสดงว่าน่าเป็นอะตอม แต่พี่พูดถึงน้ำ เอช ทู โอ พี่จะหมายถึงเป็นโมเลกุลเห็นปะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้น้องต้องวิเคราะห์เองว่า หกจุดสองคูณสิบยี่สิบสาม จะเป็นอะตอมหรือโมเลกุล แล้วแต่ว่าน้องจะเป็นไง เช่นเซียเนี่ยพี่มีคาร์บอนหนึ่งโมลแสดงว่าพี่หมายถึงพี่มีคาร์บอน หกจุดศูนย์สองคูณสิบยี่สิบสามอะตอม แต่พี่บอกว่าพี่มีน้ำหนึ่งโมล พี่กำลังหมายถึงว่าพี่มีน้ำ หกจุดศูนย์สองคูณสิบยี่สิบสาม โมเลกุลนั่นเอง เห็นปะอ่ะ ซึ่งน้องครับ ในความเป็นจริงเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่น้องจะจะหยิบทีละโมเลกุลทีละอะตอมมา โอ้ย เนี่ยพี่อยากได้สารหนึ่งโมลเนี่ย น้องจะไปนี่เลย หยิบทีละอะตอมทีละอะตอมมาเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ เนี่ยเนี่ยพี่อยากได้น้ำเนี่ยหนึ่งโมลสองโมลสามโมล น้องก็ไปหยิบทีละโมเลกุลของน้ำเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมน้องครับ เป็นไปไม่ได้ครับน้อง ในทางเคมีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะหยิบทีละอะตอมทีละโมเลกุล เพราะว่าอะตอมโมเลกุลมันเล็ก น้องหยิบทีละอะตอมทีละโมเลกุลได้ไหม ไม่ได้ น้องทำได้นะสิ่งหนึ่งที่น้องทำได้คือ ชั่ง น้องสามารถชั่งสารได้ถูกปะในทางเคมีเราจะชั่งสารถูกต้องครับในในเครื่องชั่ง ซึ่ง การชั่งเนี่ย แล้วน้องจะรู้ได้ไงครับว่า น้องต้องชั่งมาเท่าไหร่เท่ากับกี่โมลฮะน้องจะรู้ได้ไง ก็คือว่า เขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามวลต่อโมลครับน้อง molar mass มวลต่อโมล มวลต่อโมลคืออะไร ก็คือ มวลถูกไหมคือมวลต่อโมลคือมวลของสาร หนึ่งโมลอะเออมวลต่อโมลหมายถึงมวลของสารหนึ่งโมล หรือมวลของสาร หกจุดสอง สิบ และยี่สิบสามอนุภาคครับ หน่วยเป็นกรัมต่อโมลโอเคปะอ่าแล้วมีมวลต่อโมลก็คือหน่วยเป็นกรัมต่อโมล ซึ่ง มวลต่อโมลอ่ะคือมวลของสารหนึ่งโมลอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ว่ามวลหนึ่งโมลของสารตัวนั้นมีมวลเท่าไหร่ เขาบอกว่า สารตัวนั้นนะครับน้องแน่นอนว่าสารเนี่ยต่างๆเช่น เอช ทู โอ เนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยนะครับประกอบด้วยธาตุถ้า เอช ทู โอ ประกอบด้วยไฮโดรเจนหรือออกซิเจนถูกไหมหรือว่าโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยก็ประกอบด้วยอะตอมของโซเดียมกับคลอไรด์ถูกต้องไหมคลอรีนถูกต้องไหมเออนะครับ เขาบอกว่าธาตุหนึ่งโมลเนี่ย ในหน่วยกรัมจะมีค่าเท่ากับนะครับมวลของอะตอม เห็นไหม ธาตุหนึ่งโมลในหน่วยกรัม ธาตุหนึ่งโมลเนี่ยหน่วยกรัมจะมีมวลเท่ากับอะไรครับมวลของธาตุนั้น มวลอะตอมธาตุนั้นเห็นไหม มวลของธาตุหนึ่งโมลจะเท่ากับ มวลของธาตุนั้น ยกตัวอย่างเลยครับก็ยกตัวอย่างเช่นไฮโดรเจนไฮโดรเจนมวลอะตอมคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง มวลต่อโมลก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หน่วยเป็นอะไรครับกรัมต่อโมล โอเคปะ มวลอะตอมในที่นี้คือมวลอะไรครับ มวลอะตอม เฉลี่ย อ่า มวลอะตอมเฉลี่ยนะครับน้องมวลอะตอมในที่นี้คือมวลอะตอมเฉลี่ยครับน้องอ่ะ หรือมวลของออกซิเจนล่ะมวลของออกซิเจนน่ะก็คือเท่าไหร่ครับมวลต่อโมลก็คือ สิบ หกจุดศูนย์ศูนย์กรัมต่อโมล มันคือมวลอะตอมเฉลี่ยครับน้องมันคือมวลอะตอมเฉลี่ยครับน้องแต่เปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมต่อโมลซะ ก็คืออะไรครับก็คือถ้าน้องพี่บอกว่าพี่อยากได้ เอ่อไฮโดรเจนหนึ่งโมลก็พี่หมายถึงอะไรครับ พี่ต้องการไฮโดรเจน หกจุดสองสิบหรือสาม อะตอมถูกไหมพี่ก็แค่เอาไฮโดรเจนมากี่กรัมครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กรัมพี่ก็รู้เลยว่าครับพี่มีไฮโดรเจนหนึ่งโมล ถูกไหม อ่ะหรือถ้าพี่บอกว่าพี่ต้องการคาร์บอนหนึ่งโมลพี่ก็ต้องเอาคาร์บอนมาเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กรัมนั่นเองถูกปะ เออเนี่ยถ้าพี่อยากได้คาร์บอนหนึ่งโมลน้องก็แค่ไปชั่งคาร์บอนพี่มาเท่าไหร่ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กรัมพี่ก็รู้แล้วพี่มีคาร์บอนหนึ่งโมลแค่นี้เลยเห็นไหมคือเราไม่มีทางเลยครับน้องที่น้องจะสามารถ ครับหยิบทีละตอมทีละตอมทีละโมเลกุลทีละโมเลกุลได้น้องก็ต้องใช้ครับหยิบตามมวลต่อโมล โอเคปะ มวลต่อโมลเนี่ย โอเคปะ ถ้าน้องเอาสาร มาเท่านี้กรัมก็เท่ากับกี่โมลก็ว่าไปเพราะตัวแต่สารจะมีมวลต่อโมลของมันถูกไหมอ่ะ ซึ่งมวลต่อโมลที่น้องเช่น เอช ทู โอ อย่างเงี้ยน้องรู้ว่ามาจากอะตอมไฮโดรเจนกับออกซิเจนซึ่ง มวลของธาตุหนึ่งโมลเท่ากับมวลของ อะตอมนั้นแสดงว่าถ้ามวลของน้ำนะครับน้อง เอช ทู โอ นะถ้าพี่อยากรู้ว่าพี่มีน้ำพี่เนี่ยมีมวลต่อโมลเท่าไหร่แสดงว่าพี่ก็ต้องหาเลยครับ มวลของไฮโดรเจนกี่ตัวน่ะสองตัวถูกปะ ออกซิเจนหนึ่งตัวก็คือครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณสองแล้วเอานะครับบวกกับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ แสดงว่ามวลของน้ำหนึ่งโมลพี่ก็คือครับ สิบแปดจุดศูนย์ สอง กรัมต่อโมลนั่นเอง เห็นปะแล้วพี่เอาน้ำมาสู่ สิบแปดจุดศูนย์สอง กรัมพี่เท่ากับพี่เอาน้ำมาหนึ่งโมล ถ้าพี่อยากได้น้ำสองโมลพี่เอามาเท่าไหร่ ก็คือสิบแปดคูณสองคือ สามสิบนะครับสามหกถูกไหมพี่เอามาสามหก กรัมพี่ก็รู้ว่าพี่มีน้ำสองโมล อะไรประมาณนี้ครับน้องเห็นไหม เห็นไหมคือน้องไม่มีทางที่น้องจะชั่งมาได้น้องก็ต้อง ตุเอ้ยไม่มีทางที่น้องจะเอาแต่อะตอมมาได้น้องก็ต้องชั่งมาซึ่งชั่งเนี่ยน้องจะรู้ว่าเอามากี่โมลน่ะก็ขึ้นอยู่ว่าโมลต่อโมลแบบเท่าไหร่ ถูกต้องไหมถ้าน้ำเนี่ยโมลต่อโมลเนี่ยคือสิบแปดแสดงว่าถ้าน้ำสิบแปดกรัมเท่ากับสารหนึ่งโมล น้ำสองโมลก็คือน้องต้องชั่งมาสามสิบ หกกรัม เห็นปะ เออถ้าพี่ต้องการคาร์บอนหนึ่งโมลแสดงว่าพี่ต้องชั่งคาร์บอนมาเท่าไหร่สิบสองกรัมอะไรประมาณนั้นถ้าพี่ต้องการไนโตรเจนหนึ่งโมลพี่ต้องชั่งมาเท่าไหร่ ก็สิบสี่กรัม เห็นปะ แล้วถ้าเกิดพี่ต้องการไนโตรเจนสองโมลล่ะพี่ก็ชั่งมาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดกรัมแค่นั้นเองเห็นไหมถ้าพี่ต้องการคลอรีนเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า โมลล่ะพี่ต้องชั่งมาเท่าไหร่อ๋อ advance หน่อย แต่ตัวเลขแย่ว่ะ ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหมขอโทษได้นะครับ อ่ะกดที่นี่ก็ได้สามห้าสี่ห้าหารสองแล้วถ้าพี่ต้องการครับเอ่อคลอรีน ศูนย์จุดห้า โมลพี่ต้องเอามาเท่าไหร่ครับสิบเจ็ดจุด คลอรีนเนาะ ศูนย์จุดห้า โมลใช่ไหมพี่ต้องเอามาเท่าไหร่ครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองห้า กรัมถูกต้องปะถ้าพี่ต้องการ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า โมลแต่ถ้าหนึ่งโมลคือเท่าไหร่ครับ สามสิบห้าจุดสี่ห้า กรัมต่อโมลนั่นเอง โอเคปะ แค่นี้เองเห็นไหมแสดงว่าถ้าพี่อยากรู้ว่าอ๋อ พี่ต้องการ เดี๋ยวนะพี่ต้องการน้ำ ศูนย์จุดห้า โมลพี่ชั่งน้ำมาเท่าไหร่ครับ ถ้าพี่ต้องการน้ำพี่ต้องการน้ำ ศูนย์จุดห้า โมลพี่ต้องชั่งน้ำเท่าไหร่ เก้ากรัมถูกไหมเพราะหนึ่งโมลคือสิบแปดกรัมแสดงว่า น้ำครึ่งโมลก็อะไรครับก็เก้ากรัมไงเออแค่นั้นเองเห็นปะ แค่นั้นเอง เห็นไหมนี่แหละครับน้อง อันเนี้ยคือในการใช้โมลจริงคือโมลเนี่ยแทนของจนกี่สิ่ง ก็ว่าไปถูกไหมเป็นอะตอมเป็นโมเลกุลก็ว่าไปแต่ในการใช้งานจริงอ่ะ เราจะดูยังไงว่าเราเอามากี่โมลก็คือเราก็ต้องชั่งน้ำหนักมันซึ่ง จะกี่โมลจะต้องการรู้ว่าเอามากี่เท่าไหร่นะก็คือต้องชั่งมาซึ่งจะเรียกว่าชั่งเท่านี้เราได้กี่โมลก็คือต้องดูที่มวลต่อโมล แค่นั้นเองนะครับ มา มาต่อนะครับ ต่อมาเนี่ย ก็อ่ะ คือเวลาเราเอาสารมาเนี่ยครับน้องสารมาเนี่ยปกติเนี่ยมันก็ไม่อยู่เป็นรูปของอะตอมเดี่ยวถูกต้องไหมครับอ่ะมันก็อยู่ในรูปของโมเลกุลเช่นน้ำเนี่ยเออโดยปกติเนี่ยเวลาสารมานั้นต้องอยู่รูปของโมเลกุลหรือ ของสูตรถูกไหมสูตรสารประกอบไอออนิกอะไรอย่างงี้ เช่นน้ำเนี่ยครับน้องมันเกิดจากอะตอมของไฮโดรเจนสองตัวรวมกับไฮโดรเจนหนึ่งตัวถูกไหมแสดงว่าอะไรครับ มวลของน้ำเนี่ยก็เกิดจากอะไรครับถ้าน้องอยากรู้ว่ามีมวลต่อโมลเท่าไหร่น้องก็เอา เลขอะตอมของครับ ไม่ใช่เลขอะตอมเอามวลอะตอมของไฮโดรเจนสองตัวบวกกับออกซิเจนหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นมวลของ เอช ทู โอ ถูกไหมก็คือเท่าไหร่ครับ สิบแปดถูกไหมก็คือสิบแปดกรัมต่อโมลถูกไหมแต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เรียกว่ามวลต่อโมลครับน้อง เนื่องจากไฮโดรเจนเอ่อเนื่องจากน้ำน่ะ มันเป็นโมเลกุลถูกไหม บางทีเราก็จะเรียกว่ามวลโมเลกุลครับน้อง อืมบางทีเราก็เรียกว่ามวลโมเลกุล หรือถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกเช่นโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่เรียกว่า มวลโมเลกุลครับน้องเขาอาจจะเรียกว่ามวลมวลสูตร เห็นปะถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกหรือโลหะเนี่ยจะเรียกว่ามวลสูตรแต่ถ้าเป็นพวกสารประกอบโคเวเลนต์ก็จะเรียกว่าอะไรครับมวลโมเลกุล เห็นเนาะ หรือเรียกรวมๆเลยก็เป็นมวลต่อโมลมันก็คือเหมือนเหมือนกันครับน้องทั้งหมดคือตัวเลขเดียวกันแค่เรียกต่างบริบทกัน ถ้าคำว่ามวลโมเลกุลจะเรียกสารสารประกอบโคเวเลนต์เห็นปะแล้วก็มวลสูตรก็เรียกสารประกอบที่เป็นไอออนิกหรือโลหะ แต่มวลต่อโมลก็คือรวมๆเลยครับน้องว่าไอ้พวกเนี้ยมีมวลกี่ กรัมต่อโมล เห็นปะก็ต่อหนึ่งโมล แต่ว่ามวลต่อโมลจะเป็นตัวเดียวครับที่มีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลแต่ว่าตัวอื่นนะครับไม่มีหน่วยเพราะว่าเขาถือว่าเอามวลตามเฉลี่ยมาบวกกันเฉยๆนะครับแต่ที่มาจริงก็คือมวลต่อโมลแหละโอเคเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใช้ต่างกันทำไมนะครับเออแต่ว่าโดยปกติพี่ชอบคำว่ามวลโมเลกุลพี่ก็ใช้ผสมผสมกันเลย มั่วๆไปนะครับ เช่นน้ำเนี่ย เอช ทู โอ เนี่ยมวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับก็คือนะครับไฮโดรเจนคือหนึ่ง สองตัวเป็นสองบวกออกซิเจนคือสิบหกก็คือ สิบแปดมวลโมเลกุลของไฮโดรเจนก็คือเออขอไปครับของน้ำก็คือสิบแปด ใช้ข้อมูลสูตรได้ไหมไม่ได้แต่ว่ามวลต่อโมลก็คือครับสิบแปดกรัมต่อโมล เห็นปะมันเลขเดียวกันแค่ต่างที่มีหน่วยไม่มีหน่วย เห็นเนาะ อ่ะแอมโมเนียล่ะแอมโมเนียเป็นโคเวเลนต์ถูกไหม มวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ สิบ สิบเจ็ดถูกไหมมวลสูตรด้วยไหมไม่ได้แล้วมวลต่อโมลล่ะก็คือสิบเจ็ดกรัมต่อ ต่อโมล ถูกต้องปะ แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับน้องอ่ะหาสิ หาได้ไงล่ะก็เอามวลอะตอมในตารางธาตุมาบวกกันถูกไหมเออ เอามวลในตารางธาตุเนี่ยครับน้องเนี่ยมวลในตารางธาตุตรงเนี้ยเอามาบวกกันก็ได้มวลต่อโมลละซึ่งมวลต่อโมลก็เท่ากับมวลโมเลกุลเนี่ยมันเท่ากัน ถูกไหมมวลสูตรมวลโมเลกุลมวลต่อโมลเลขมันเท่ากันต่างที่มีหน่วยไม่มีหน่วยแค่นั้นเองนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตน่ะเป็นรูปโมเลกุลหรือรูปของ สูตรครับ ต้องเป็นมวลสูตรต้องไหมเพราะว่ามันเป็นสารประกอบไอออนิกแคลเซียมคาร์บอเนตนะแคลเซียมนะพี่เอาเลขตรงๆเนาะเป็นสี่สิบถูกต้องไหมครับ คาร์บอนคือสิบสองออกซิเจนคือสิบหกก็คือครับสิบหกคูณสามถูกต้องไหมครับสิบหกคูณสามเป็นสี่แปดบวกสิบสองเป็นหกสิบบวกสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยแสดงว่ามวลสูตรคือหนึ่งร้อยโมลต่อโมลคือหนึ่งร้อยกรัมต่อหนึ่งโมล แสดงว่าอะไรถ้าพี่ต้องการเอาแคลเซียมคาร์บอเนตมาหนึ่งโมลพี่ก็ต้องชั่งมาหนึ่งร้อยกรัม ถูกไหมถ้าพี่ต้องการน้ำมาหนึ่งโมลพี่ก็ชั่งน้ำมาสิบแปดกรัมก็ได้หนึ่งโมลละ หรือถ้าพี่ชั่งแอมโมเนียมาเท่าไหร่ครับ พี่ชั่งแอมโมเนียมาสิบเจ็ดกรัมพี่ก็ได้แอมโมเนียหนึ่งโมลเช่นเดียวกัน โอเคปะเห็นไหมไม่ยากเลย ยากไหม ไม่ยากเลย โอเคเนาะ อ่ะต่อมาครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์ครับน้องโซเดียมมวลคือยี่สิบสามถูกไหมออกซิเจนคือสิบหกไฮโดรเจนคือหนึ่งก็คือยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสิบหกเป็น สี่สิบใช้ข้อมูลโมเลกุลหรือมวลสูตรครับ มวลสูตรถูกปะโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นไอออนิกแล้วใช้มวลสูตรก็คือสี่สิบโมลต่อโมลละก็คือสี่สิบกรัม ต่อโมล แสดงว่าถ้าพี่ชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์มายี่สิบกรัมพี่จะมีไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์กี่โมลครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า โมลถูกต้องปะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะน้องรู้เลยถ้าน้องรู้มวลต่อโมลปุ๊บน้องจะรู้ทันทีว่าน้องชั่งเท่านี้น้องจะได้กี่โมลถูกต้องปะ อ่า แล้วต่อมากรดซัลฟูริกครับกรดซัลฟูริกเป็น สารประกอบโคเวเลนต์ถูกต้องไหมถ้าเป็นโคเวเลนต์ต้องใช้คำว่ามวลโมเลกุลไฮโดรเจนคือหนึ่ง ซัลเฟอร์คือสามสองถูกไหมออกซิเจนคือสิบหกถูกต้องไหมครับ ก็หนึ่ง คูณสองก็คือสองถูกไหมบวกกับซัลเฟอร์หนึ่งตัวคือสามสอง สามสองบวกสองเป็นสามสี่อ่ะยากละ สิบหกละออกซิเจนคือสิบหก สิบหกคูณสี่เป็นหกสิบสี่ถูกไหมหกสี่บวกสามสิบสี่เป็นเก้าสิบแปดเพราะฉะนั้นซัลฟูริกครับน้อง มวลโมเลกุลคือเก้าสิบแปด มวลสูตรได้ไหมไม่ได้ มวลต่อโมลเท่าไหร่ครับ เก้าสิบแปดกรัมต่อโมลเห็นปะ คำว่ามวลสูตรมวลโมเลกุลหรือมวลสูตรอะใช้แทนเฉยๆว่ามันเป็นสารประกอบโคเวเลนต์หรือไอออนิกหรือโลหะถูกต้องไหม แต่ว่าถ้าเรียกรวมๆพอน้องก็เรียกว่ามวลต่อโมลไปเลยก็ได้ใช่ปะแต่ส่วนใหญ่พี่อะพี่อะพี่ถนัดเรียกว่ามวลโมเลกุลมันจะเป็นมวลสูตรหรืออะไรก็ตามพี่ใช้มวลโมเลกุลหมด ซึ่งมันไม่ถูก แต่พี่ใช้นะครับเพื่อความเร็วไงใช่ปะแต่จริงๆควรใช้คำว่ามวลต่อโมล ดีที่สุดนะครับ อ่ะก็รู้แล้วทำไมครับว่าโมลมันสื่อถึงอะไรโมลสื่อถึงว่าน้องต้องเอาสารหมดนะครับ โมลสื่อถึงว่าน้องมีของ ใช้เรียกแทนของจำนวน หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสาม สิ่งถูกต้องไหมซึ่งแน่นอนว่าถ้าพี่ต้องการคาร์บอนหนึ่งโมลเนี่ยน้องจะเอาคาร์บอนหนึ่งโมลอ่ะพี่หมายถึงพี่ต้องการคาร์บอน หกจุดสองคูณสิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมถูกไหมแต่ไม่มีทางที่น้องจะต้องหยิบทีละอะตอมได้ถูกไหมครับน้องเพราะฉะนั้นน้องต้องใช้การชั่งแทนซึ่งถ้าน้องชั่งเนี่ยน้องจะรู้ว่าน้องชั่งเท่าไหร่ได้กี่โมลน้องก็ต้องรู้ มวลต่อโมลซึ่งมวลต่อโมลก็คือรับ ก็คือมวลของธาตุหนึ่งโมลน่ะเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเท่ากับมวลอะตอมของธาตุนั้นเช่นคาร์บอนถ้าพี่ต้องการคาร์บอนหนึ่งโมลพี่ต้องชั่งมาเท่าไหร่ครับสิบสองกรัมเห็นไหมเพราะสิบสองกรัมเท่ากับหนึ่งโมลเห็นไหมหรือเปลี่ยนใหม่ถ้าพี่จะเป็นน้ำน้ำเป็นสารประกอบน้องจะรู้ได้ไงว่า หนึ่งโมลเท่ากับเท่าไหร่น้องก็เอาเลขอะตอมถูกไหมครับ ไม่ใช่ครับเอามวลอะตอมของไฮโดรเจน น้ำมีไฮโดรเจนกี่ตัวสองตัวก็คือเอามวลอะตอมไฮโดรเจนคูณสอง บวกกับมวลอะตอมออกซิเจนก็ได้เป็น กรัมของสารประกอบมาคือเท่าไหร่ครับประมาณสิบแปดกรัมส่วนถ้าน้ำหนึ่งโมลพี่ก็ต้องชั่งน้ำมาสิบแปดกรัมถ้าพี่ชั่งน้ำมาเก้ากรัมแสดงว่าพี่มีน้ำ ศูนย์จุดห้า โมลถูกต้องปะอ่าแค่นั้นแหละนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการให้รู้โอเคไหมก็จะเจอคำว่ามวล น้องจะรู้ว่าน้องต้องชั่งมาเท่าไหร่น้องต้องรู้มวลต่อโมลซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้คำว่ามวลต่อโมลได้เขาอาจจะใช้คำว่ามวลโมเลกุลหรือมวลสูตรก็ได้ถูกไหมคำว่ามวลโมเลกุลก็คือสื่อถึงว่าเป็นมวลของ สารประกอบโคเลนต์ถูกต้องไหม แต่มวลสูตรก็สื่อเป็นสารประกอบของสารไอออนิกและโลหะ ถูกปะแต่จริงๆแล้วเลขพวกนี้ก็คือรับ ก็คือเลขเดียวกับมวลต่อโมลแหละมันเป็น ตัวที่สื่อถึงกันได้เหมือนว่าฉะเชิงเทราเลขอย่างหนึ่งก็คือแปดริ้ว ถูกต้องปะ เออโคราชก็ คือรับก็คือนครราชสีมาต่อมาอันนี้เป็นคำที่สื่อเหมือนกันมวลโมเลกุลมวลสูตรก็สื่อถึงมวลต่อโมลเหมือนกัน เห็นไหม มวลต่อโมลก็สื่อถึงมวลสูตรหรือมวลโมเลกุลก็ได้ถูกต้องไหมเออขึ้นอยู่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ คร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องโมล เห็นไหมเดี๋ยวไปต่อกันเรื่องต่อมาน่ะเป็นเรียกว่าหัวใจสำคัญหลักของเรื่องของโมลเลย น้องต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างโมลมวลจำนวนอนุภาคและปริมาณของแก๊สที่ เอส ที พี นะครับ